เห็ดปวก โอ้ย จะได้หาบออกมา
โอ้ย หาบครับ
โอ้ย
บานบ่
เทิงบานเทิงจูมบาดนี่ โอ้ย เต็มเลย
ไผได้ พ่อบ้านไผได้
เออ
ได้หาบมาปานนี้สิว่าไผ
จักแล้วเว้ย ไปหลักของไผมา
โอ้ย
ปาติโท เห็ดปวกกำลังออก โอ้ย มีแต่ดอกงาม เอากุ้ย
กระตาหนึ่งกับอีก
โพดเหลือแท้นี่ หมู่เดียวเลยบ่นี่
หมู่เดียว หมู่เดียว
เอากุ้ย
จ่งไว้กะหลายเติบอยู่ อีตนขี้กระบงกือ ให้มันได้กินนำ
โอ้ย เอเล่ เอากุ้ย โพดคักโพดแน่ เอ้ย กำลังบานเลยนี่
ตัวนี้ ตัวนี้คักหลายนี่
อุ้ย แบบงามเลยนี่
โอ้ย ช็อตเด็ดเลยเด้นี่
ตัวจูมมันอยู่
โอ้ย มาโพดมาเหลือแท้นี่
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย เห็ดปวกออกแล้วพี่น้องบาดนี้ ว่าหั่นเห็ดเผาะบาดนี้ เห็ดปวกบาดนี้ มีทุกเห็ดเลยบาดนี้ เห็ดเผาะกินบ่ทันเบิดอยู่ในตู้เนาะ อุ้ย
บ่ต้องตัด เฮาสิบ่ตัดเลยคลิป
เจ๊เจ๊ เก็บออกดูนี่ เก็บออกกองไว้เลยนี่ อุ้ย
แล้วของเจ้าของเองเก็บ
เออ เอากระตุกมาใส่
นั่งตัดคลิปอยู่
อุ้ย มาโพดมาเหลือแท้บาดนี้ หมู่เดียวเด้นี่
ก็แม่นมีโทรศัพท์สิโทรบอกสูตรไปถ่ายอยู่
เนาะ
อ๋อ ติโทหมู่เดียว
อุ้ย ตอนเก็บคือสิคักเนาะ
โอ้ย บ่อยากคือ
เลี้ยงกันเต็มบ่ได้เนาะ
มันเป็นนม เป็นนม
โอ้ย
เสียดายเด้
คักอีหลี
บ่ทันเขาในอัน ในกกกันพวกที่ไม่พวก
เอามาสดๆร้อนๆ กำลังมาฮอด ปาติโท
มีบ่อนบ่
บุกที่ตัวพี่
อุ้ย สิปิ้งนะ ปิ้งตำแจ่วนะ
ซ้ำมาสองกระตาพุ้นเด้นี่ อ๋อ ติโต โอ้ย หลายคักเลย โลจักบาทเจนเห็ดปวกนี่
อันนี้ก็ 200 นี่ละ 300 นี่ละ
โอ้ย เบิ่งติผู้ คักแน่อีหลี
400 500
โอ้ย เฮ็ดให้คนซาไปเลยบาดนี้ หาบเห็ดมาเลย เบิ่งติพี่ โอ้ย พี่
โอ้ย สุดยอด
นี่แต่ดอกงามเลย
สิปิ้งกันนะ
อุ้ย ปิ้งตำก็คักเด้นี่
คักกัน
แกงก็คัก โอ้ย
นึ่งเนาะ
เป็นตาเก็บม่วนเนาะ ปาน แสดงออกได้มื้อวานนี่มันจังบานไวเนาะ
แม่ไปคราวเดียวออกเช้า
แม่นบ่
แสดงว่ามันออกหลายเด้แถว เห็ดอีหยัง เห็ดหมู่ใหญ่ได้หรอ
มองได้ก่อน
เพราะว่ามันบานแหละ แสดงว่าต้องมื้อหนึ่งได้นี่
ต้องขายอันนั้นนะ
อยู่ไสนี่
ในหัวนี่
เออ
เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังเจน
ปวกปี
โอ้
เห็ดปวกปี
ตัวเถียง ตัวเถียงน่ะเขาก็เอาแล้วก็เลยมาตัวใดตัวจูมตัวบานนี่มัน
อุ้ย ขาใหญ่ พ้นออกมานี่นะ ขาใหญ่น่ะ
ใช่
ทั้งข้างน่ะ
ต้องขามกับมองอีไผ่
โอ้ ขาใหญ่น่ะ
ตัวใด
ก็ไผ่หั่น ก็ไผ่
บ่นะน่ะ ขาใหญ่
ก็ไผ่ต้องขามกันโลดน่ะ
เก็บออกมา เทออกมาโลด
มันเป็นหน้า
โอ้ย ขาตัวนี้ โอ้ย มีแต่ขาตัวนี้
ขา เบิ่งขาเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่ในเหง้าไผ่
บ้านมันนี่ขายโลจักบาทวะ
เอา 300 3 ขีด 3 ขีด 100 สิออก
เขาขายโล